สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพลอยในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะ เราก็ไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้คำบอกช่วงเวลา และลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน น้องๆจะได้รู้ว่าในหนึ่งวันนั้น มีคำบอกช่วงเวลาที่ต่างกัน และแต่ละช่วงเวลา เราก็ทำกิจกรรมที่ต่างกันด้วยค่ะ น้องๆมีกิจกรรมในแต่ละวันกันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย เวลาตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแอบดูพลอยบ้างดีกว่า ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง จะเหมือนกับน้องๆ หรือเปล่า วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ พลอยต้องไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือเหมือนน้องๆ เลยค่ะ ในตอนเช้านี้ พลอยตื่นนอน อาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหารเช้า และเดินทางไปโรงเรียนแต่เช้าเลยค่ะ ต่อมาถึงตอนสาย พลอยและเพื่อนๆ ก็เข้าห้องเรียน และเริ่มเรียนหนังสือค่ะ ในตอนเที่ยง พลอยและเพื่อนๆ ก็ได้เวลาพักรับประทานอาหาร ทุกๆ คนกินอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ และตอนเวลาบ่ายก็ได้เวลาเข้าเรียน พลอยและเพื่อนๆ ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเรียนหนังสือกันต่อแล้วค่ะ ในตอนเย็น พลอยกลับมาจากโรงเรียน ก็ได้อาบน้ำและรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว ด้วยอาหารที่ครบ5หมู่ และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ และทำการบ้านที่คุณครูให้มา โดยมีคุณแม่ช่วยสอนค่ะ และก็ถึงเวลาค่ำนะคะ พลอยและครอบครัวได้นั่งดูโทรทัศน์พร้อมหน้าพร้อมตากัน เมื่อดูเสร็จ คุณแม่ให้พลอยไปอาบน้ำ แปรงฟัน และสวดมนต์ก่อนนอน ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น พลอยก็หลับไปแล้วล่ะค่ะน้องๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันนี้ของพลอยนะคะ เหมือนกิจกรรมในแต่ละวันของใครบ้างหรือเปล่าคะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ อยากทราบว่าในหนึ่งวัน น้องทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ ลองออกมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าช่วงเวลาในตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องมีกิจกรรมทำอะไรบ้างคะ น้องๆ คะ ได้รู้จักกับช่วงเวลาต่างๆ ในแต่ละวันกันไปแล้วนะคะ ว่าในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาไหนกันบ้าง เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับตอนเช้า คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเช้า เช่น เราตื่นนอน อาบน้ำ แปรงฟันในตอนเช้า รับประทานอาหาร และไปโรงเรียนในตอนเช้า เป็นต้น สำหรับตอนสายนั้น เป็นช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างเวลาเช้ากับเที่ยงนะคะ เช่น เราเข้าเรียนวิชาแรกในตอนสายค่ะ ช่วงเวลาต่อไปเป็นตอนเที่ยงนะคะ เช่น เวลาพักรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนค่ะ หลังจากเวลาเที่ยงไปแล้ว ก่อนจะถึงตอนเย็น จะเป็นตอนบ่ายนั่นเองค่ะ เช่นเรียนหนังสือ และวาดรูปในตอนบ่าย เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นช่วงเวลาเย็น ซึ่งเป็นช่วงระหว่างบ่ายจนถึงค่ำนั่นเองค่ะ เช่น หลังเลิกเรียน น้องๆอาจทำกิจกรรมเล่นกีฬา หรือรอคุณพ่อคุณแม่มารับ และทำการบ้านที่บ้าน เป็นต้นค่ะ ส่วนในตอนค่ำนั้น เป็นช่วงเวลาตอนเย็นไปถึงตอนดึก เป็นช่วงเวลาที่เราใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัวค่ะ จากนั้นก็อาบน้ำแปรงฟัน เตรียมตัวเข้านอน เป็นต้น ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น เป็นช่วงเวลาหลังจากค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน ก็เป็นช่วงเวลาที่น้องๆ ได้สวดมนต์ไหว้พระเข้านอนไปแล้วล่ะค่ะ เพราะต้องพักผ่อนเตรียมตัวไปเรียนในวันต่อไป เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า ในหนึ่งวันมีคำบอกช่วงเวลาอะไรบ้าง ก็คือ ตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องๆ จะได้แบ่งเวลาในการทำกิจกรรมในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสมนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเรื่องการเรียงลำดับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของน้องๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ และแบ่งเวลาเรียน เล่น ทำการบ้านให้เหมาะสมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เราก็มาเรียนรู้เรื่องการบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าในหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงคะ ใช่แล้วค่ะ ในหนึ่งวันมี 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าในหนึ่งวันแบ่งออกเป็นช่วงเวลาใดบ้างคะใช่แล้วค่ะ ในหนึ่งวันสามารถแบ่งออกเป็นช่วงเวลาได้ดังนี้ค่ะ เวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาบ่าย เวลาเย็น และเวลาค่ำค่ะ ในหนึ่งวันเราอาจแบ่งเวลาออกเป็นช่วงเวลาต่างๆได้ดังนี้ เวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาบ่าย เวลาเย็น และเวลาค่ำค่ะ การรู้ช่วงเวลาจะทำให้นักเรียนสามารถแบ่งเวลาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ต่อไปครูพลอยก็จะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมาให้เด็กๆดูนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน วันนี้ฉันตื่นนอนในเวลาตอนเช้า เวลาเที่ยง ฉันรับประทานอาหารกลางวันและวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียน เวลาบ่าย ฉันเรียนหนังสือ หลังเลิกเรียน ฉันกลับบ้านมาช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้ เวลาตอนเย็น ฉันทำการบ้านที่ครูได้มอบหมายไว้ เวลาตอนค่ำ ฉันสวดมนต์ไหว้พระแล้วจึงเข้านอน จากตัวอย่างเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันข้างต้น สามารถนำมาบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ เวลาเช้า ฉันตื่นนอน เวลาเที่ยง ฉันรับประทานอาหารกลางวัน เวลาบ่าย ฉันเรียนหนังสือที่โรงเรียน เวลาเย็น ฉันทำการบ้าน เวลาค่ำ ฉันเข้านอนค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน สามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ การรู้ช่วงเวลาในชีวิตประจำวันทำให้ทราบว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาใด และสามารถนำไปบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้องค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดมาหน้าที่ 11 ในข้อที่ 2 ใหญ่ค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน1วันของตนเอง โดยเรียงลำดับเหตุการณ์ตามช่วงเวลาแล้วบันทึกลงในแผนภาพ ในแผนภาพก็จะมีช่วงเวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาบ่าย เวลาเย็น และเวลาค่ำนะคะ เดี๋ยวครูพลอยจะยกตัวอย่างในช่วงเวลาเช้าให้เด็กๆดูนะคะ ช่วงเวลาเช้า ฉันตื่นนอน ที่เหลือเด็กๆลงไปฝึกทำดูนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียน วิชาประวัติศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันในหน้าที่ 16-17 ค่ะ หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ากรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดจะทำอย่างไร กรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษรายงาน กระดาษ A4 กระดาษสมุด หรือกระดาษอื่นๆได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งกลับมาที่ Google Classroom นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ